ในรายการ mudmini009 สมัยสไตล์ YouTube นะครับ วันนี้อยู่ในใน project เป็นรถบังคับกระป๋องส้ม นี่ฮะ จะมาทำเป็นควบคุมโดย bluetooth แต่ว่า อย่าตกใจว่าจะยัดไอ้พวกนี้ลงไว้นะครับ จริงๆเนี่ยอันนี้ผมรอของอยู่ก็คือ อันนี้จะเปลี่ยนเป็น Arduino Nano มันจะเป็นอันเล็กนิดเดียวเอง อันสักประมาณนี้ได้ นี่ก็ใส่พอแน่นอน แล้วก็มอเตอร์ครับที่ไม่ต่อสายก็เพราะว่า ขั้วมอเตอร์ข้างนี้ฮะ เนี่ยมันหัก มันหักออกมาเลย ก็เลยต้องรอมอเตอร์อยู่ครับ แล้วก็รอรีเลย์ด้วย โอเค ส่วนต่อไปของโปรแกรม ก็เป็นโปรแกรมในโทรศัพท์อะ นี่ แล้วก็ต้องเลือก เลือกรถของเรา ก็คันนี้ ก็อาจจะค้างแบบนึงเพราะว่า ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยยัง error อยู่เลย ก็เสร็จสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ของโปรแกรม ในโทรศัพท์ นะฮะ ต่อไปส่วนของโปรแกรมในคอม ก็ ใช้โปรแกรมแอป เอ็ม ไอ ที App Inventor สอง หน้าตาแบบนี้ นี่เห็นกันไหมเอ่ย อ่า หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวโปรแกรมที่เขียน กล้องตกกัน ตัวโปรแกรมที่เขียน มันจะอยู่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ น่าจะยังไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เดี๋ยวก็แก้ต่อไปเป็น project เดี๋ยว ก็ part ต่อไปก็ จะมาอัปเดตความคืบหน้า ส่วนนี้ตัวโปรแกรมที่เขียนเอาไว้ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่โปรแกรมที่เอาไว้ใช้จริงๆ อันนี้เป็น เหมือนเป็นโปรแกรมทดสอบรถครับพวกนี้ อยากให้เห็นจัง เออ อ่า นี่ ก็จริงๆก็อยากจะลองให้ดูแต่ว่ามันมีปัญหาหลายอย่าง เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้บอร์ด ของ bluetooth บอร์ดนี้ อยู่ๆมันไม่ติดขึ้นมา กดภาพไม่ชัด จะโฟกัสมาที่นี้ โฟกัสมาที่นี้ เนี่ยบอร์ดนี้มันไม่ติดอ่ะไม่รู้เป็นไร จริงๆมันต้องติด มันก็ต่อ bluetooth ได้ แล้วก็ล้อหลังมันก็วิ่งไม่ได้เพราะไม่มีขั้ว ก็เดี๋ยว part ต่อไปก็จะมาให้ดูตอน ของมาแล้วก็รถทำเสร็จนะ เดี๋ยวมาอัปเดต ให้ทีหลังครับแล้ววันนี้ก็ จบแค่นี้เร็วๆง่ายๆครับผมครับ